สถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ขอเสนอ ซุบซิบยามบ่ายซุบซิบออนไลน์ตอน กล้ามากเก่งมากขอบใจ ขายบ้าน ในที่สุดความดีก็ตอบแทนคนที่ทำคุณงามความดี นอกจากคำชื่นชมว่า กล้ามากเก่งมากขอบใจ วันนี้ในฐานะคนที่ทำความดี คุณทิติวัฒน์ธนการุณ ก็ได้ผลตอบแทน ในเมื่อไม่ไหวก็ต้องปล่อยครับอยู่ที่ไหนก็ได้ครับขอให้มีคนข้างๆอยู่ด้วย ชีวิตต้องไปต่อ ประกาศด่วนขายบ้าน กล้ามากเก่งมากขอบใจ โอ้ เยี่ยมจริงๆคุณทิติวัฒน์ธนการุณขอบใจนะ แม้คนคนนี้กล้ามากเก่งมากขอบใจ แต่บีบข้อมือแรงไปนิดนึงนะเบาๆหน่อยก็ได้คราวหน้า <laughs> เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม หลายคนต้องบอกว่าเขาคนนี้คือใคร คนดีทำความดี ทิติวัฒน์ธนการุณคนที่บอกว่า รักสุดชีวิตรักหรือจริงรักอย่างเหลือเชื่อ คนที่ไปชูป้ายที่ปิ่นเกล้า รักในหลวงรัชกาลที่10แต่ไปชูป้ายรัชกาลที่9ขณะที่ ราษฎรประชาชนปลดแอกขณะนั้นจัดการชุมนุมที่ปิ่นเกล้า และหลังจากนั้นไม่นานเขาคนนี้ ไปรอรับเสด็จ และแล้วเขาก็ได้สิ่งตอบแทน กล้ามากเก่งมากขอบใจในวันนั้น มาวันนี้ความดีของเขา ชัดเจนว่า หมดเนื้อหมดตัวจ้า <laughs> โอ้ยรักพ่อทำไมพ่อไม่ช่วยบ้างวะ เราจะย้อนไปดูก่อนจะซุบซิบนะครับว่าวันนั้นเรื่องราวเกิดขึ้นว่าอย่างไรบ้าง ในวันนั้น 24 ตุลาคม BBC ไทยได้รายงานข่าวว่าในหลวงรัชกาลที่ 10 ตรัสทักทายกล้ามากเก่งมากขอบใจ ต่อชายที่ชูพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ไว้เหนือหัว ในหลวงรัชกาลที่10ทรงขอบใจอดีตพระพุทธอิสระและชายที่ชูพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่9ไว้เหนือหัวระหว่างการชุมนุมของกลุ่มราษฎรเมื่อช่วงกลางสัปดาห์วงเล็บประมาณวันที่ 18-20 ตุลาคม 2563 ในขณะที่พระสงฆ์นิกรใส่เสื้อเหลืองรับเสด็จ 23 ตุลา ได้เปล่งเสียงในหลวงสู้ๆในหลวงสู้ๆแทนทรงพระเจริญเป็นบางช่วง ในหลวงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมพระสงฆ์นิกรที่มาเฝ้า ทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ หลังจากเสร็จพิธี พระราชบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันคล้ายสวรรคตของรัชกาลที่ 5 ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย หรือวันปิยมหาราชในพระบรมมหาราชวัง โดยทรงพระราชดำเนินจากพระบรมราชวังไปตามถนน จักรีจรัญเลี้ยวขวาเข้าประตูวิเศษชัยศรี มุ่งหน้าถนนราชดำเนินในบริเวณหน้าศาลหลักเมืองแล้วประทบรถยนต์พระที่นั่งกับพระที่นั่งอัมพรสถาน ครั้นเสด็จ ถึงหน้ากองทัพภาคที่1ถนนราชดำเนินนอก ก็ลงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมพระสงฆ์นิกรที่มาเฝ้ารับเสด็จอีกครั้ง ก่อนประทับรถยนต์กับพระที่นั่งอัมพรสถาน นั่นคือเรื่องราวโดยสรุป แต่เป็นไฮไลท์ก็คือว่ามีคลิปหนึ่งที่มีความยาว ประมาณ 8 นาทีเผยแพร่โดยบัญชีผู้ใช้งานว่าทิติวัฒน์ ธนการุณตั้งค่าเป็นสาธารณะพร้อมบรรยายว่าผมจะเป็นลมครับพระองค์ท่านจำผมได้ ในคลิปดังกล่าวปรากฏเนื้อหาบางช่วงดังนี้ พระราชินีนุ้ย กล่าวว่าคนนี้ไปยืนถือป้ายคนนี้ไปยืนถือป้ายท่ามกลางผู้ประท้วง ขอบคุณมากขอบคุณมากเราจำได้ขอบคุณมากขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากขอบคุณมาก ในหลวงรัชกาลที่10ชี้และบอกว่าใช่ไหมคนนี้ ใช่ใช่คนเดียวที่ถือป้าย กล้ามากกล้ามากเก่งมากขอบใจ ทรงพระเจริญครับทรงพระเจริญรักในหลวงมากๆทรงพระเจริญ ขอบใจมากขอบใจ อุ้ย ขอบใจมากขอบใจแล้วก็จับบ่า อุ้ยเป็นบุญของผมมากๆครับทรงพระเจริญหาที่สุดไม่ได้ ขอบใจนะคะเราภูมิใจที่คุณทำมากขอบคุณมาก และก็พูดอีกครั้งในหลวงรัชกาลที่10พูดว่า กล้ามากขอบใจมาก หลังจากที่เสด็จพระราชดำเนินไปแล้ว ทิติวัฒน์ก็ร่ำไห้ด้วยความปลาบปลื้มพร้อมกับพูดว่าท่านจำผมได้ท่านจำผมได้ โอ้ นั่นคือเรื่องราวที่เป็นไวรัลในช่วงนั้น
ขอบคุณมากขอบคุณมากเราจำได้ขอบคุณมาก
สุพระเจริญ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
สุพระเจริญครับ
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมาก
ใช่ไหม
ใช่คนนี้
สุพระเจริญครับ
คนเดียวถูกป้าย
กล้ามากกล้ามากเก่งมากเก่งมากขอบใจ
สุพระเจริญครับ รักในหลวงมาก
ใจ
สุพระเจริญ
ใจมาก
โอ้ยเป็นบุญของผมมากครับสุพระเจริญ หาที่สุดไม่ได้
ก็ภูมิใจที่คุณ
กล้ามากขอบใจมาก
สุพระเจริญ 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 สุพระเจริญ
มาวันนี้คุณงามความดีที่ทิติวัฒน์ได้ทำไว้ ได้ตอบแทนเขาอย่างชัดเจน ถึงแม้ทิติวัฒน์จะลบโพสต์นี้ทิ้งไปแล้ว แต่เพจดงผู้ดีซีซั่น3ได้โพสต์บอกว่าไม่เป็นไรค่ะถึงพี่จะลบทิ้งแต่เราแคปไว้แล้วเพื่อชื่นชมในพระบารมีให้น้ำหูน้ำตาไหล ทิติวัฒนการุณโพสต์ว่าในเมื่อไม่ไหวก็ต้องปล่อยครับอยู่ที่ไหนก็ได้ครับขอให้มีคนรอบข้างอยู่ด้วยชีวิตต้องไปต่อ แหมน่าจะเอาภาพกล้ามากเก่งมากออกประมูลนะคุณทิติวัฒน์น่าจะขายได้ราคา <laughs> ในเพจดังกล่าวมีชาวเน็ตเข้ามาซุบซิบกันมากมายอาทิเช่น เนี่ยแหละความโง่กับปัญญามีตัวอย่างให้เห็นจริงๆ <laughs> ฮ่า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  สุดท้ายก็ต้องยืนบนขาตัวเอง หวังจะไปเป็นฝุ่นไปทำไมแม่งไร้ค่าไร้ราคาเสียเกียรติ ขอมอบเพลงให้ครับ ทำดีแทบตายสุดท้ายไม่มีที่อยู่ เราจำได้เราจำได้คนที่ไปยืนถือรูปกลางผู้ชุมนุมเราดูอยู่ตลอดโอ้ย แม้ใต้ต้นมะขามสนามหลวงก็อยู่ได้นะร่มรื่นดี ทำไมไม่ใช้ชีวิตพอเพียงแบบพ่อ พ่ออุตส่าห์สั่งสอน ชีวิตพอเพียงมีความสุขและยั่งยืนที่สุดครับอดทนไว้นะเดี๋ยวก็ได้พันธุ์ข้าวพระราชทานมาปลูกแล้วเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งแล้วดูผลกำลังมา เกิดเป็นคนหรือเป็นมีมให้ดูเคสนี้นะคะ ใช่แบบที่โบราณบอกไว้ว่ารักแบบกัดก้อนเกลือกินหรือเปล่า บ้านพ่อแผ่นดินพ่อแต่ทำไมมึงผ่อนเองพอไม่มีผ่อนต้องขายดาวปล่อยให้ยึดฮะ <laughs> อะไรกันจะขนาดนั้น ฮะ คนล้มอย่าข้ามนะครับเดี๋ยวกูแวะกระทืบก่อน <laughs> คลั่งไม่ลืมหูลืมตาเดือดร้อนและยังจะดักดานอยู่ได้ ขาดทุนคือกำไรไม่เป็นไรนะสู้สู้ สู้นะคะคุณพี่ขาสู้ๆนะ อย่าหมดแรงก่อนละสู้ต่อไป เห็นผลทันตาเลยครับใครออกตัวว่ารักพ่อ ชิปไม่อยู่ทุกคน ไม่ไหวอย่าฝืนเรียกเพื่อนๆมาช่วยซื้อหรือบริจาคในนามส่วนพระองค์ก็ได้นะ เหมือนชาวเกาหลีเหนือที่เทิดทูนคิมจองอึนแต่ตัวเองใช้ชีวิตอยู่อย่างแร้นแค้นปีหนึ่งได้กินปลาครั้งหนึ่งเชียวนะ ชีวิตตัวเองยังไม่ได้สบายไปกว่าเขาเลยยังคิดจะปกป้องคนที่ได้ภาษีประชาชนปีละหลายหมื่นล้านอีกเหรอตลกจังตลกร้าย ชมอย่างเดียวตังไม่ช่วย แหม น่าจะไปขอก๊อก บนเครื่องบิน ที่ ถอดออกจากห้องขี้ราคา54ล้านเอามาขาย แล้วเปิดประมูลนะ เป็นก๊อกฉีดก้นคนพิเศษรับประกันว่าขายได้ราคาแน่นอน <laughs> ฮ่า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  มึงน่าจะไปขอเข้ามานะ อีกโพสต์หนึ่งของดงผู้ดีซีซั่น3ลายนี้ก็เล่นไม่ยั้งเลยนะ เอาโพสต์เก่าของทิติวัฒนการุณที่ตามล่าตามหา กนกรัฐวงศกุลว่า พี่กนกครับผมหาพี่จงเจอเพราะพี่คือแบบอย่างของครอบครัวผม ล่าสุดไม่ไหวผ่อนบ้านแล้วค่ะโอ้ยตายงานนี้ เล่นกันอย่างนี้เชียวหรือไม่ยั้งเลยนะ และนั่นคือเรื่องราวของ ซุบซิบยามบ่ายกล้ามากเก่งมากขอบใจขายบ้านแล้วครับ เรื่องราวของคนดีคุณทิติวัฒนการุณ คนที่รัชกาลที่10บอกว่า กล้ามากเก่งมากขอบใจ แม้แต่มือบีบข้อมือกูแรงไปนิดนึงนะเบาๆก็ได้ <laughs> เยี่ยมมากขอให้ขายบ้านได้เร็วๆนะ คุณทิติวัฒน์คุณเอ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งในการต่อสู้ในรอบนี้ และอันหนึ่งการกดติดตามและกดกระดิ่งสำคัญมาก เพราะ ช่องข่าวนี้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นการกดติดตามและกดกระดิ่งจะทำให้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารได้รับการแจ้งเตือนจาก YouTube ทุกครั้งนะครับ อันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ให้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทโดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ในต่างประเทศที่สามารถกดสนับสนุนได้ขอบคุณมากครับ